สี่วิธีนะคะทำให้คนที่ไม่ตอบแชท กลับมาเฝ้ารอแชทของคุณบ้าง สี่วิธีนี้มีอะไรบ้าง ข้อแรกเลย อยู่ในวงสังคมที่เขาเห็นว่าคุณมีคุณค่า การเลือกอยู่ในจุดที่ทำให้คุณมีคุณค่า ภาพลักษณ์ของคุณก็จะเปลี่ยนไปตามนั้น แต่ถ้าคุณเลือกไปยืนอยู่ในจุดสังคมที่ทำให้คุณด้อยคุณค่า ภาพลักษณ์ที่คนมองคุณก็จะเป็นแบบนั้น ดังนั้นเลือกจุดยืนของตัวเองในการยืนอยู่ให้ดีนะคะ มีผลต่อชีวิตแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ข้อที่สองคือดูแลตัวเองให้ดีอย่างเห็นได้ชัดเจนนะคะ ให้เขาเห็นว่าคุณมีพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เขาอ่ะจะรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเสียดาย เขาเสียโอกาสที่พลาดคุณไป เขาจะกลับมาเฝ้ารอแชทคุณ หรือทักมาหาคุณก่อนนั่นเองค่ะ สเต็ปถัดไปข้อที่สามนะคะ ใช้คำพูดกระชับน่าสนใจ แล้วก็ไม่พยายามมากเกินจนเกินไป โอเคไหม สุดท้ายข้อที่สี่ค่ะ อย่าทำตัวว่างเกินไป อืม คนที่ทำตัวว่างเกินไป มันเหมือนว่าเฮ้ยชีวิตมันไม่มีแก่นสาร มันไม่มีสาระอะไร คือวันวันหนึ่งคือเธอแค่ทำงานแล้วก็จบ เสาร์อาทิตย์นอนพักผ่อนอะไรอย่างนี้หรอ มันรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตมันมีแค่นี้หรอ นะคะ จริงๆมันมีอะไรหลายๆอย่างในหลากหลายมิติที่เราแบบสนใจที่จะฟัง มันดูทำให้ชีวิตมันมีเรื่องราว ชีวิตมันมีอะไรที่น่าสนใจ ไม่ใช่แค่หมวดรู้สึกว่าว่าง ว่าง ไม่เชื่อคุณลองคุยกับคนที่แบบทำอะไรอยู่ อุ้ยว่างไม่มีทำอะไรทำเลย อ่ะแรกๆไม่เป็นไร แต่หนึ่งเดือนติดต่อกันไป เฮ้ยไม่ทำอะไรเลยเหรอ อะไรอย่างเงี้ย คุณเข้าใจไหม มันจะรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่น่าจะได้แล้วนะ อะไรแบบเนี้ย มันแลดูมองไม่เห็นอนาคตที่ดี อะไรประมาณนี้นะคะ มันดูว่างจนเกินไปนะคะ ซึ่งสี่ข้อที่โค้ชเชมบอกนี่แหละค่ะ มันจะทำให้คนที่ไม่ตอบแชทคุณ แต่ก็สนใจในตัวคุณอยู่นะ ก็ดูอยู่ว่าคุณแบบมี react ปฏิกิริยายังไง แล้วคุณทำสี่ข้อเนี้ย จะเห็นความเปลี่ยนแปลง เขาจะกลับมาเฝ้ารอแชท เพราะอะไร เพราะว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจมากขึ้นนั่นเองเนาะ ในคอร์สจิตวิทยาในเรื่องของความรักค่ะ โค้ชเชมได้สอนแบบละเอียดมากเลย ในการดูคน ในการเลือกคู่ที่ดี ในการหาคนที่ใช่ของคุณให้เจอ ดึงดูดคู่ชีวิตของคุณได้ดีมากขึ้นนะคะ รวมถึงการเป็นคนคนใหม่ ในเวอร์ชั่นใหม่ ในมุมมองความรักใหม่ที่มีเสน่ห์ มากยิ่งขึ้น ใครสนใจเรียนติดต่อได้ที่ แอท ชะเอม หรือเข้ามาสอบถามโค้ชเชมได้ค่ะ